มื้อนี้พาไปเบิ่งเรื่องของการร้องขอให้ศาลครับสั่งให้บุคคลวิกลจริตเป็นบุคคลไร้ความสามารถคำแนะนำนี้ในเรื่องของกฎหมายจะเป็นอย่างไรในช่วงสามนาทีกับอัยการแผ่นดินครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้บุคคลวิกลจริตเป็นคนไร้ความสามารถและตั้งผู้อนุบาลนะคะ ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้เราจะนำมาใช้ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นจะต้องจัดการทรัพย์สินของบุคคลวิกลจริต ในกรณีที่บุคคลนั้นๆไม่มีความสามารถในการแสดงเจตนาทำนิติกรรมนั้นได้ด้วยตนเองนะคะสำหรับความหมายของบุคคลวิกลจริตนะคะ ก็คือบุคคลที่มีอาการทางจิตผิดปกติ เป็นบุคคลที่ไม่สามารถกำหนดเจตนาของตนเองได้โดยอิสระ เป็นบุคคลที่ไม่มีสติสัมปชัญญะ ขาดความรำลึก ขาดความรู้สำนึก อาจจะเกิดจากอาการเจ็บป่วย หรืออาจจะเกิดขึ้นโดยกำเนิดก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างบุคคลวิกลจริตนะคะ ก็อย่างเช่น บุคคลที่แพทย์ได้มีคำวินิจฉัยว่ามีภาวะสมองฝ่อ หรือมีภาวะสมองเสื่อมขั้นรุนแรง ในลักษณะที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ตลอดไป และไม่สามารถที่จะทำกิจวัตรได้ทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ยี่สิบแปด ก็ได้เปิดโอกาสให้คู่สมรส ผู้บุพการี ผู้สืบสันดาน ผู้ที่ปกครองดูแลบุคคลนั้นๆ หรือพนักงานอัยการ ร้องขอให้ศาลได้มีคำสั่งให้บุคคลวิกลจริต เป็นคนไร้ความสามารถและอยู่ในความอนุบาลของผู้อนุบาลตามกฎหมายค่ะ ซึ่งผลภายหลังจากที่ศาลได้มีคำสั่งให้บุคคลวิกลจริตเป็นคนไร้ความสามารถและตั้งผู้อนุบาลแล้ว ผู้อนุบาลจะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการเข้ามาทำนิติกรรมสัญญานั้นๆแทนคนไร้ความสามารถ แต่จะมีกรณีที่กฎหมายกำหนดเป็นข้อยกเว้นสำหรับนิติกรรมบางประเภท ที่ผู้อนุบาลจะต้องขออนุญาตต่อศาลก่อนทำนิติกรรมนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น การทำสัญญาขายอสังหาริมทรัพย์ที่ดินของคนไร้ความสามารถ ในกรณีเช่นนี้ ผู้อนุบาลจะต้องร้องขออนุญาตต่อศาลก่อนทำนิติกรรมนั้นๆ ในขณะเดียวกันสำหรับคนไร้ความสามารถนั้นๆเอง ในระหว่างที่ศาลได้มีคำสั่งให้เขาเป็นคนไร้ความสามารถแล้ว คนไร้ความสามารถถ้าจะทำนิติกรรมใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สินของตนเองนั้นๆ ผลในทางกฎหมายสำหรับนิติกรรมที่เกิดขึ้น จะมีผลเป็นโมฆียะ นั่นก็หมายความว่านิติกรรมนั้นๆอาจจะถูกบอกล้างเป็นโมฆะในภายหลังได้ค่ะ ในส่วนของผู้อนุบาลเองนะคะ ก็จะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้กำหนดคุณสมบัติของผู้อนุบาลเอาไว้ ว่าจะต้องเป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะ คือมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ไม่เป็นบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ คนเสมือนไร้ความสามารถ หรือบุคคลล้มละลาย และจะต้องไม่เป็นบุคคลที่มีคดีในศาลกับคนไร้ความสามารถ หรือเป็นบุคคลที่ไม่มีความสามารถในการปกครองดูแลคนไร้ความสามารถ หรือไม่มีความสามารถในการจัดการทรัพย์สินของบุคคลไร้ความสามารถ ผู้อนุบาลเองจะจัดการทรัพย์สินของคนไร้ความสามารถจะต้องไม่เป็นการฉ้อฉลและเอาเปรียบ คนไร้ความสามารถด้วยค่ะ หากท่านมีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมทางข้อกฎหมาย หรือต้องการได้รับคำปรึกษาทางข้อกฎหมาย ท่านสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนของสำนักงานอัยการสูงสุด ได้ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด ขอบคุณค่ะ